โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน หนึ่งในโครงการคุณภาพของกศน.ที่ให้ความสำคัญกับการศึกษาและวิชาชีพ ประชาชนที่เข้าร่วมโครงการจะได้ฝึกอบรมทักษะต่างๆที่จำเป็นต่อการประกอบอาชีพ สามารถนำไปต่อยอดเลี้ยงชีพหรือเป็นรายได้เสริม เพื่อจุนเจือครอบครัวและชุมชนอีกทางหนึ่ง เศรษฐกิจฐานรากของประเทศจะเติบโต เข้มแข็งได้ ต้องขับเคลื่อนด้วยภาครัฐให้นโยบาย ส่งเสริมให้ประชาชนมีความรู้ เพื่อช่วยเหลือตนเองได้ โดยที่ภาคเอกชน ร่วมมือสนับสนุนการขับเคลื่อนให้เกิดการจ้างงาน ขยายตลาด เปิดโอกาสให้ภาคประชาชน ชุมชน ได้เสนอผลผลิตของตน ตามเอกลักษณ์ของชุมชนนั้นๆ คุณประเสริฐบุญเรือง เลขาธิการกศน.ได้ให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับความเป็นมาของโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนไว้ว่า เป็นการจัดสรรงบประมาณกศน.จังหวัด โดยจัดสรรงบฝึกอบรมอาชีพ ลงพื้นที่ตามสัดส่วนหมู่บ้านในระดับตำบลและอำเภอ มีเป้าหมายในการมุ่งจัดฝึกอบรมอาชีพ ตามความต้องการของประชาชนในท้องถิ่นเป็นหลัก เพื่อให้ประชาชนมีความรู้นำไปประกอบอาชีพเลี้ยงครอบครัวได้จริงซึ่งปัจจุบันอาชีพที่คนสนใจฝึกอบรมจากกศน.คือ ช่างเชื่อม ช่างยนต์ ช่างซ่อมคอมพิวเตอร์ ช่างซ่อมโทรศัพท์มือถือ นอกจากนี้ยังมีหลากหลายหลักสูตรฝึกอาชีพที่สามารถนำไปสร้างรายได้ ซึ่งสำนักงานกศน.ได้จัดแบ่งหลายกลุ่มอาชีพ อาทิเช่น หลักสูตรเกษตรกรรม หลักสูตรการตัดเย็บเสื้อผ้า หลักสูตรการประดิษฐ์ของใช้ภายในบ้าน หลักสูตรการประดิษฐ์ของที่ระลึกจากผ้า หลักสูตรการประกอบอาหาร หลักสูตรขนมไทยโบราณ หลักสูตรตัดผม หลักสูตรช่างพื้นฐานเป็นหลักสูตรระยะสั้น มีตั้งแต่งานช่างไม้ ช่างเชื่อมไฟฟ้า และหลักสูตรสร้างอาชีพหรือต่อยอดอาชีพเดิม อีกตัวอย่างของศูนย์ฝึกอบรมอาชีพชุมชน สำนักงานกศน.อำเภอภาชี จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ต่อยอดหลักสูตรท้องถิ่น ไข่เค็มพอกใบเตย อย่างครบวงจร กลายเป็นโครงสร้างรายได้อย่างยั่งยืน ให้แก่ชุมชน 3 กลุ่ม เกษตร ไข่เป็ดและใบเตยในตำบล แปรรูป ไข่เค็มพอกใบเตย โอท็อป ท่องเที่ยว ศึกษาดูงาน ไข่เค็มพอกใบเตย โครงการนี้สอดคล้องกับนโยบายประชารัฐ โดยที่เปิดโอกาสให้ประชาชนได้ลงมือจับปลา ฝึกฝนวิชาอาชีพด้วยตัวเอง โดยภาครัฐและสถานศึกษามีหน้าที่แค่เพียงลงไปสนับสนุนต้นทุนความรู้ ร่วมด้วยช่วยกันสร้างคนในชุมชน ซึ่งเป็นหน่วยย่อยของประเทศให้เข้มแข็ง มีงาน มีอาชีพ และพึ่งพาตนเองได้ เมื่อหน่วยงานย่อยของชาติเข้มแข็ง ประเทศชาติก็จะเข้มแข็งตามไปด้วย ติดตามเครือข่ายประชารัฐผ่านช่องทาง Facebook และ Twitter เครือข่ายประชารัฐ Line @ เครือข่ายประชารัฐ YouTube เครือข่ายประชารัฐ